รวมรุ่น Isuzu Dmax ที่ Autovilla มีคันไหนเด็ดๆบ้างรอชมกันค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ตัวท็อปขึ้นมาหน่อยนะคะ คันนี้เลย Isuzu Dmax Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เป็นตัว แซด พี นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่อยากได้พิเศษขึ้นมาหน่อยแนะนำคันนี้เลยค่ะ Isuzu Dmax Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า X Series คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน นิดๆค่ะ สำหรับใครที่สายขนของแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Isuzu Dmax Spark Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ นะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ คันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนจิ๊บจิ๊บเพียง แปดพัน ค่ะ สำหรับใครที่มีงบไม่เยอะแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Isuzu Dmax Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับใครสายซิ่งแนะนำคันนี้เลยค่ะ Isuzu Dmax Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า แซด เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพันห้าร้อย ค่ะ ที่ Autovilla มีแต่รถสวยๆ แต่ถ้ายังไม่จุใจพอสามารถเข้ามาดูได้ที่ Autovilla สาขาลำลูกกาหรือเข้าที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนรถ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้าน พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์ สองร้อยสี่สิบเจ็ด จุดรอบคัน สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล สามารถซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะคะ